สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้ สิเอาหน่อไม้ไปต้มกินแจ่วกะปิพี่น้อง บ่ได้กินเหิงเลย นี่ หน้าฝนแนวนี้ก็หน่อไม้ก็สิพอได้กินเนาะ นี่ หน่อใหญ่ๆงามๆเลย ได้มาแล้ว หน่อแรกแหกหมานพี่น้อง ซ่อมก่อนพี่น้อง ซ่อมก่อน มันจั่งจืดไวพี่น้องเอ้ย เอาตัวน้อยๆ นี่ จืดไวๆโลด ต้มก็จืดง่าย กอนี่ พุ้น ขึ้นสูงเลย ขึ้นสูงเลย ให้มันเป็นไม้ซะ มีตัวต่ำอยู่ เออ มีอยู่ มีตัวต่ำอยู่ ตัวต่ำพี่น้องนี่ โอ้ย มีดก็ได้ กอนี่มีแต่อันงามๆพี่น้อง สามอันเลย ข้างทางห้วยเด้ ข้างทางห้วยก็มีเนาะ เดี๋ยวหาทางออกไปเอาก่อนพี่น้อง เริ่มได้หลายแล้วพี่น้องนี่ เฮาก็หามาสามสี่กอ มีแต่งามๆเลย ไปต้มแจ่วกะปิพี่น้อง กินกับป่นก็ได้เนาะ ไปอีกพี่น้อง ไปอีก ช่วงนี้หน่อไม้หลาย หน้าฝน หน่อไม้ออกดี แล้วก็มันขึ้นเหี่ยว ลางคนเขาเจ้าก็หาไปเผาไว้เนาะ กินหน้าแล้ง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดได้หลายอย่างพี่น้อง กอนี่มี อันน้อยแฮงบ่เอา กออยู่นอกพี่น้อง ออกไปเบิ่งก่อน เด้ มีอยู่นะ เหลืองเลย เหลืองถาเลยเนาะ ป๊าด พี่น้อง ใหญ่ขนาดเลย หาทางเข้าเอาก่อน สองอันเลย บักใหญ่เลยตัวนี้ ขนาดขึ้นจากแหนงที่เขาเจ้าเอาเลยนี่ จากที่เขาเอาหน่อมันไป ก็ยังใหญ่เลย ป๊าดโต โอ้ ตัวใน ตัวในแฮงใหญ่ งามๆ พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เด้ บ่แมงบ่ เบิ่งก่อน งามอยู่เด้ แต่ว่าแมงบ่หรือแนวใด โอ้ แมง ตัวเหลืองที่เหลี่ยมเข้ามาเห็นก่อน นี่ โอ้ งาม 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 งามขนาดพี่น้อง ข้ามเบิ่งสองกอ อยู่ในเกาะกลางเลย เกาะกลางน้ำเลย มีบ่ เกาะกลางน้ำในนี้มันต้องมีแม่นเนาะ แบบคนบ่ค่อยเข้ามาส่อง เฮ้ย มีอีหลีพุ้น โอ้ หลายอันขนาดเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ คันเอาหมดนี่ ได้หลาย คันเอาได้หมดนี่ เป็น 10 ป๊าด กอนี่หลายอีหลี ข้างทางนี้เด้ พี้ ทางพี้ก็มี โอ้ย อ้อมกอเลย ไป เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน มันบ่มีผู้ใดข้ามมาปานใด มันสองกอ เขาก็เลยบ่ค่อยข้ามมา มานเฮาส่ำนั้นแล้วเนาะ 10 ปลายอันเลย แมง ตัวแมงก็มี เดี๋ยวข้ามไปเอาทางนั้นก่อนพี่น้อง ซุมนั้นเอาบ่ถึง ค่อยเกาะเกาะเอาเลย ค่อยเกาะ <laughs> เขาเจ้ามาเฮ็ดไว้ให้เลย กอนี้มีอันเหลืองอันหนึ่ง แต่ว่ามันแมงเลย แมงพี่น้องตัวนี้เนาะ ไป เลาะไปทางนี้ ป๊าดพี่น้อง งามขนาดเลย หน่อไม้ลายพี่น้อง หน่อไม้ลาย งามงาม มีสองอันเนาะ ทางในนี่อันหนึ่ง ออกไกลหมู่ขนาดเลย ออกไกลกออีหลี งามแฮง งามแฮงพี่น้อง ป๊าด นี่ งามอีหลี ป๊าดโต เด้อันหนึ่งนะ สีลายคือกัน พอแล้วพี่น้อง เอาอีกตัวนั้นแล้วก็สิพอเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี